สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะจะมาเล่าถึงผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะครับ ที่จ่ายค่าแรงขั้นต่ำถูกกว่าปกติ แต่ว่าไปให้ค่าเขาเรียกว่าค่าอะไรนะ
ค่าคอมมิชชั่นค่ะอาจารย์
ค่าคอมมิชชั่นเพื่อมาชดเชยในส่วนของค่าแรงที่จ่ายถูกอ่ะให้กับพนักงานนะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอื่น
อือฮึ
ๆ ตามมาด้วยนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเขายื่นภาษีถูกนะ ไม่ได้ยื่นผิดปกติอะไรเลย
ค่ะ
แล้วปัญหาของเขาคืออะไรอาจารย์เจี๊ยบ
เอ่อ เท้าความนะคะอาจารย์
อืม
เขาเป็นบริษัทแล้วก็มีลูกจ้างเนี่ยอยู่ในบริษัทเขาหลายคนนะคะ
ครับ
มีลูกจ้างของเขากลุ่มหนึ่งค่ะ ได้รับค่าจ้างเป็นรายวัน
อ่ะพวกนี้คือพวกที่ขายแรงงาน
ค่ะ
ประมาณนี้อ่ะก็เลยจะจ่ายค่าค่าจ้างแรงงานที่ค่อนข้างต่ำ
ค่ะ
ซึ่งต่ำกว่ากฎหมายแรงงานขั้นต่ำด้วยไหม
ใช่ค่ะต่ำกว่าค่ะ
อืม
แล้วเขาก็มองว่า เอ่อ กลุ่มคนเหล่านี้อะนะคะ ให้ไปกินในส่วนของค่าคอมมิชชั่นเพิ่มนะ
อืม
คือคุณทำมากคุณก็ได้มากเนี่ย ค่าคอมมิชชั่น
อืม
นะคะ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าตอนที่เขายื่นประกันสังคมให้กับลูกจ้างนะคะอาจารย์ เขาดันเอาค่าแรงที่เป็นรายวันที่ว่าต่ำกว่ากฎหมายแรงงานที่เขากำหนดเอาไว้อะนะคะ
เช่นเช่นยกตัวอย่างเช่นบางจังหวัดบอกว่าขั้นต่ำต่อวันคือสามร้อยแต่เขาไปยื่นสองร้อยห้าสิบ
ค่ะต่อวัน
อ่าแปลว่า อ่าแปลว่าต่ำกว่ากฎหมายแรงงานแล้วอ่าแล้วยังไงต่อ
ใช่ใช่ค่ะ ทีเนี้ยพอต่ำกว่ากฎหมายแรงงานนะคะ สำนักงานประกันสังคมก็เลยเข้าตรวจเขาค่ะ พร้อมกรมแรงงาน
อืม
นะคะ ก็ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาให้ค่าจ้างพนักงานของเขาเนี่ย อัตราต่ำกว่ากฎหมายแรงงานกำหนดล่ะ
ครับ
และสุดท้ายนะคะ ก็เลยนำมาสู่สำนักงานประกันสังคมนะคะ ประเมินเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเพิ่มเติม
อืม
นะคะ ด้วยกันอยู่สองสาเหตุก็คือว่า เอ่อ จ่ายค่าแรงต่ำกว่ากฎหมายแรงงานกำหนด และส่งเงินสมทบประกันสังคมต่ำด้วยค่ะ
อ๋อก็คือส่งประกันสังคมเฉพาะค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นไม่ได้เอาส่วนเพิ่มที่จ่ายให้ประกันพนักงานไปส่งให้ประกันสังคม
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทางเราสองคนนะคะ ก็อยากจะมาเตือนผู้ประกอบการนะคะ ว่าหากมีใครกำลังทำแบบนี้อยู่ก็มีโอกาสที่จะถูกประเมินจากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
และในส่วนของภาษีนี่เขายื่นครบไหม
ในส่วนของภาษีเขาก็บอกยื่นครบค่ะ การจ่ายเงินก็จ่ายจริงค่ะ แล้วก็ลูกจ้างก็แฮปปี้ก็ได้เงินเดือนเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดโดยรวมอะนะคะค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้ว
อืม
แต่ไปผิดแค่ว่าเขาเอาฐานจากที่เป็นรายวันเออ
ค่าแรงขั้นต่ำ
ค่ะ ไปยื่นกับสำนักงานประกันสังคมค่ะ
โอเค